Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะท่านผู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอเคค่ะ
ชม สวัสดีน้องฝ้ายจ้า
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
โอเค
<laughs>
พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาสวนคุณเมย์นะคะ สวน
วิทาวีค่ะ
อ่าอยู่ที่ไหนคะ
นี่แหละถ้าชอบทำให้ตรงนี้ แล้วหนูก็จะตอบไม่ได้ <laughs> อยู่โคกกรวดจ้า
อ่ะเราเจอ เราเจอกันที่โคกกวดนะคะอำเภอเมือง
อ่ะ เออ
เออทุกทุกคนตอนนี้คือแบตน้อยมาก <laughs> อ่า
ใช่ เพราะว่าเขาไลฟ์ตั้งแต่เช้า
ใช่ใช่ใช่เออวันนี้ก็เลยชวนฝ้ายเขามาพาท่านผู้ชมนะคะ
อืม อ่าค่ะ
มาดูเรื่องตับจังหวัดกันเนาะว่าที่สวนน้องเมย์มีอะไรยังไงบ้าง
อ่า
อันนี้คือคือแค่บางส่วนละกันที่ที่จะเอ่อเด่นเด่นนิดนึงเนาะอ่ะได้รูปทรงของตับจังหวัดน้องเมย์ลองบอกนิดนึงว่าอย่างตัวเนี้ยตัวที่ใหญ่สุดเลยอะค่ะเขาชื่ออะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่านี่ค่ะ
ตัวใหญ่สุดนี่คืออ่าจังหวัดนราธิวาสค่ะ
นราธิวาส
เขาจะเขาจะเป็นใบกลมๆ
อืม
ค่ะ
ตอนตอนเล็กๆเขาจะเหมือนกันมากสองตัวเนี้ย
อือหือ
เพราะมันจะแดงเหมือนกันมาก
ค่ะ
เป็นกลมๆ
อือหือ
พอโตขึ้นจะแยกได้เพราะว่าเขาจะเริ่มแบบว่าผ้าสีขาวก่อน
อ๋อ
ผ้าสีขาวก่อนแล้วค่อยมาแดงแบบนี้
อือฮะ
นี่นี่คือใบล่าสุดยังกลางไม่
อ๋อ
อ่ะ
สุด เริ่มแดงแล้ว
อ่า
เขาจะมีพล่าสีขาวๆใช่ไหมน้องเมย์
นี่นี่ พล่าแบบนี้มาก่อนถ้ายังกัดไม่เต็มจะพล่าก่อน
แต่แบบนี้ค่ะว่า อ่
อืมอืมอืม
มันมีหลายตัวที่เหมือนกันมาก
า
มีอะไรอีกอันหนึ่ง
สีแดง
รังมั้ง เหมือนกันอีกอันหนึ่งไม่
อือฮึ
อ่า
แน่ใจนะ
อย่างตัวพล่าเนี่ยน้องเมย์คือพล่าจุดไหนที่เรียกว่าพล่า
นี่ไง
ตัวเนี้ยอ่ะตัวแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะพื้น
พื้นมัน
อืม
พื้นเขาคือจะกระจายกระจายแบบ
เป็นสีขาวๆ
ไม่ค่อยชัด
ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่หนูเรียกผ้า
อืม
เอาไว้ก่อนไม่ไม่อิงตามหนังสือนะ
เออ
เดี๋ยวจะว่าหนูมั่ว
อ่าฮะ อือฮึอือฮึ <laughs> ผ้าก็คือไม่ชัดนั่นแหละ
<laughs>
อ่า
ไอตัวลางๆ
อ่าแล้วค่อยมาเป็นสีแดง
เออ
ใช่ไหมคะ
อืม
นี่
อ๋อ โอเค
ทรงจะเหมือนถ้วย
น่ารักอืม
ถ้วยน่ารักคือตับจังหวัดที่เราเห็นส่วนมากเนาะฝ้ายเนาะมันจะกลม
จะเป็นกลมๆใช่ แล้วผู้หญิงจะชอบเด็ก
ทรงไปทางเดียวกันหมด
ๆทรงไปทางเดียวกันหมด
อืม
คือจะทรงกลม
อืมใช่
อืมอย่างตัวนี้อ่ะตัวแรกผ่านไปแล้ว
นาราธิวาส
ยิ่งใหญ่อลังการ
นราธิวาส
ค่ะ
อืม
วันนี้นะคะ
อ่าอันนี้ขอนแก่น
อันนี้เหรอคะ
ขอนแก่นสาว
ขอนแก
จังหวัดขอนแก่น
่น
ขอนแก่น
แดงกล่ำ
ขอนแก่นแดงก่ำ
ทรงใบทรงใบพิเศษเลยก็คือมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย เกือบทุกใบเลยเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อห่อห่อขึ้น
ใช่ มันจะไม่ มันจะไม่ปล่อยเหมือนใบอื่น ใบอื่นจะปล่อยแบบตรงๆ
อืม
หรือไม่ก็ตกว่า
อ๋อ
แต่อันนี้มันขึ้นอย่างเงี้ยเลย
คือเขาจะห่อขึ้นเล็ก
อ่า
ใช่ใช่
น้อยแต่ก็ไม่ได้ห่อเยอะนะเท่าที่พี่ว่ามองเห็นคือไม่ได้ห่อเยอะนะ
ไม่ได้ห่อเหมือนถ้วย เหมือนเป็น
กระดกนิดนึง
ใช่ใช่
อืม
กระดกขึ้น
มันเป็นขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่
ตรง
ไม่รู้จะอธิ
า
ขอบ
บายยังไง
ปลายปลายใบจะแหลมนะ
อ่
<laughs>
ปลาย
าใช
ใช่
ใบค่อนข้างแบ่บรีแหลม
ตอนเล็กเหมือนกันมาก
สำหรับ
แยกแทบไม่ออก
อ๋อแต่เจ้าตัวนี้คือเขาจะมนมนกลมกลมๆเนาะตัวเนี้ยนาราธิวาสเขาคือจะโค้งขึ้นแต่ตัวเนี้ยกระดกขึ้นนิดหน่อยตัวก้านพี่สังเกตว่าขอนแก่นนี่คือการดำนวลเลยนะดำนวลมาก
ดำเหมือนกันนะ
อืมขอนแก่นนะคะ
กาบก้านสีแบบโห ดูดิ ถ้าสะท้อนกับแดดอันนี้พี่ป้อมอยู่ตรงฝั่งที่แดดมันสะท้อนมาพอดี เราเห็นด้านในกาบ เห็นไหมคะ
อืม
เนี่ยด้านในกาบ พอแดดสะท้อนเข้ามาปุ๊บ โอ้โห
สวยมากอ่ะอืม
สีสวยมากอะสีสวยมากจริงๆ เห็นไหม
อันนี้สำหรับขอนแก่นโอ้สวย
อืม สวยสวยสวย
อ่าตัวต่อไปค่ะ
อันนี้จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ตัวนี้ บึ้ง
บึงกาฬ
บึ้งก้าน
อืม จะเหมือนจะเหมือนอ่าหมอสีน้อย
อืม
แต่ว่าเขาจะเป็นอย่างเงี้ย งุ้มลงมา
เหมือนแมงดาทะเลอ้าวเหมือนอะกระดองแมงดาทะเล
เป็น <laughs> เออ ใช่คือเขา เขาคว่ำลง
ใช่เหมือนถ้วยเออ
เหมือนเต่าอ่ะเหมือนเต่ามากกว่า เหมือนเต่าเออ
หนูหิวไงหนูหิวไง
สวย
<laughs> ดูทรงหิวข้าวเลย
ไข่แมงดาทะเล
แดงกำกำ
<laughs> โอ้โหเนี่ย
อ่า
เด่นตรงนี้เลย เห็นเห็นตรงเส้นค่ะ
เส้นอะไล่เส้นอะ
เห็นตรงเส้นกระดูก
ใช่
มีความเป็นเขียวแบบปีกแมงทับเลยอะ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ
สวย
น้องเมย์ เนี่ย
กระดูกค่ะ
ตัวเนี้ยคือกระดูก อันนี้คือเส้นเนาะ
กระดูกเสี้ยนอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือแบบว่า เรียกอะไร แขนง
อืม
แขนงแขนงอะ
อืม
แขนงเหมือนเส้นเลือดอะ
อ่า
อืม
ผมมองแล้วคิดถึงไอ้นั่นนะไอ้สัญลักษณ์ของสไปเดอร์แมนในชุดสไปเดอร์แมนอะ
ละเอียดยิบเลย เฮ้ยใช่ใช่
เออเออเหมือนเหมือนเออใช่ใช่เออเออเออ
เฮ้ยเหมือน เหมือนเหมือน เหมือนเหมือน เหมือน
ติดลิขสิทธิ์ปะวะเนี่ย
เออ
เออเหมือนเราเหมือนเหมือน
ไม่หรอก
เหมือนเหมือนเออใช่ใช่
เออ เฮ้ย แต่เขาเด่น เนี่ย เขาเด่นตรงเส้นแขนง มัน มัน มันชัดเจนมาก
ใช
อ๋อมีดำมีเขียว
่
ใช่
ใช
ด้วย
แก มันมันไล่เลเวลนะ
่
มันไม่ใช่ว่าสีเดียวพื้นๆนะ
เออสวยสวย
มันจะไล่เลเวลกัน
แดงช้ำๆนะแดงไม่สด
เออ แดง แดงโทนเข้มๆหน่อย
อันนี้คือบึงกาฬ
บึงการ ก้านดำเหมือนกันใช่ไหมน้องเมย์
ใช่ค่ะ
ใช
เออ ก้านดำ
่อุ้ยบอลก้านดำสวยเนาะ
เออ บอนก้านดำเขาบอกว่าจะแข็งแรงไหมคุณเกี่ยวไหม
แข็งแรงอะ
เกี่ยวไหมว่า
เกี่ยว
สีดำคือจะแข็งแรง
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นบอนอะไร
เออเออ
มากกว่า
เออ
อ
ไม่เกี่ยวกับสีหรอกมั้ง
ืม
อืมบางคน
ไทยนิยมก็ก้านเขียวก็แข็งแรงอืม
ใช่ไหม เขาก็แข็งแรงอ่ะ ไม่เกี่ยว อันนั้น ฉะ ฉะนั้นต้อง
แต่ถ้าใบใหญ่มากก็ต้องช่วยค้ำ
อืม อ่ะ อย่างเนี้ย อย่าง อย่างที่เราเห็นกันคือน้องเมย์ใช้ตัวไม้ ไม้ค้ำด้วยมันก็จะช่วยพยุง
มันค้ำ เพราะใบมันใหญ่มาก
พยุงทรงเนาะ
ใบมันหนัก
เออ พยุงทรง
จะใหญ่ได้มากกว่านี้อีก
ใช้ตะเกียบเนาะกับอะไรนะลวดที่นิ่มๆ
อืม ลวด ลวดนิ่มๆที่น้องเม
อ่า
ที่จริงการค้ำที่ถูกต้องก็คือต้องค้ำขึ้นมาสุดนี่นะ
ย์ทำเมื่อสักครู่ อ่าฮะ
อันนี้คือรีบ
อืม
งานรีบ งานรีบ
<laughs> เดี๋ยว
อ่าตัวสุดท้าย
เดี๋ยวจะว่าค้ำมั่ว
<laughs>
อันนี้คือกำแพงเพชรค่ะ
โอ
กำแพ้งเพชรสวย
เนี่ย จะเป็น
คล้ายๆ
เม็ดสีขาวๆ แล้วทีเนี้ยมันก็จะพื้นมันก็จะกลืนมาสีชมพูบ้าง
อืม
อ่า
อืม
อันนี้คือใบใหม่
เหมือน อืม
อืม
ตัวนี้
ก้านสีแดงๆพอแก่มาก็เริ่มเป็นก้านเหมือนก้านบัว
เออก้านแดง ก้านแดง อ๋อ
อ่า
มี อันเนี้ยเขาเรียกว่ามีเสี้ยนใช่ไหมไอ้เส้นเส้นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเสี้ยนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกก้านมีเสี้ยนอ่าก็คือเป็นแบบนี้อ๋อ
อืม อืม อ
มีลายมีลายจุดๆเขาเรียกว่าก้านมีเสี้ยนเนาะ
ื ม อ่า ก็จุดจุดแดงจุดขาวแล้วก็มาแดงแดง
อืม ตรงหว่างหูนี่คือยังมันเป็นจะเป็นอย่างนี้ตลอดไหมเมย์คือแบบว่า
ใช่ค่ะ
คือ
มันจะซ้อนๆกันอะ
ใช่
ระหว่างสีเขียวกับสีแดง
อื
ระหว่างหว่าง
ตรง
ม
หู
นี้จะเป็นสีเขียวเขียว
อืมหว่างหูหว่างหูค่อน
ปลายแดง
ค่อนค่อนข้างกว้างอยู่ อืมหว่างหูกว้าง
อืม
ๆหูไม่ชิด
อ่า
หูไม่ชิด อืม
อ๋อโอเค
เป็นทรงกลมทำไมเขาถึงตับตับจังหวัดถึง
ทรงใบไทยไม่ใช่กลม อันนี้ใบไทย
ใบไทยใช่ไหมอืม
อันนั้นน่ะกลมนี่กลม
แบบ อย่างเงี้ยกลม
นี่ไทย
อันนี้กลมอันนี้
อ่ะอันนี้ไทย อันนี้ไทย
อันนี้ไทยอันนี้กลมใช่ไหมพี่อันนี้
อืมอืม ไทย
ไทย
คือทรงไทย
กลม
จะมีความยาวของใบค่อนข้างชัดเจน แต่ถ้าทรงกลมมันจะมนไปเลยถูกปะ
อ่า
พี่ป้อมเข้าใจถูกไหมเออ
ใช่
ถ้าทรงแบบใบไทยก็จะมีความ
รูปหัวใจ
ความอย่างเงี้ย ความยาว
อ่
บางอันอันนี้นะ
ค่อนข้างชัด
า
บางอันหูชิดเลยนะ
อืม
อ่
อือฮะ
ไม่มีหว่างตรงนี้เลยนะ
า
เออมีไหมที่แบบเป็นทรงใบไทยแต่ว่าหูชิด
อ่า
มีแต่ว่าเป็นลูกไม้
อ๋อส่วนมากเป็นลูกไม้วันนี้ก็ได้มาเจอน้องเมย์นะคะ
อ่า
แล้วก็ได้มาดูตับจังหวัดกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
ต้องขอบคุณคุณเมย์มากเนาะใช่ไหมคะที่แบบว่าพามาแนะนำให้รู้จักนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดี
อืม
อีกรอบค่ะขอฝากเพจด้วยเพจอะไรคะ
เพจสวนวิธาวีค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วก็เออ
อย่าถามที่ตั้ง
<laughs>
ไม่รู้ไม่แม่นเลย
เราอยู่ไหน <laughs> เราอยู่ไหน
เราสามารถเข้ามาช้อปปิ้งได้ที่สวนไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าทุกวันไหม
เออ
ทุกวันค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดสิบโมงถึงสี่โมงเย็น
ทักก่อนได้เนาะเมย์เนาะทักก่อนได้
อ่า ควรทักก่อนแหละเผื่อไม่อยู่
ทักมาก่อนเผื่อไม่อยู่ด้วย
เผื่อไม่อยู่เนาะเออ
อ่านะคะ โอเคเดี๋ยวไฟจะทิ้งทางพิกัดนะคะแล้วก็เพจไว้นะคะใครสนใจติดต่ออยากจะเออช้อปปิ้งบอนสีนะคะหรือว่าใครไม่สะดวกมาเนี่ยก็สามารถส่งออนไลน์ได้นะคะก็ติดต่อคุณเมย์ไปเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเมย์แล้วก็พี่
อืม
ค่ะ
ป้อมมากๆนะคะที่มาเป็นเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาย